เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้าม central salaya
Honda City หนึ่งพัน Turbo เข้าใหม่ หนึ่ง คันนะครับ คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลเองครับ ตัว สี่ ประตูสีเทาดำเดิมจากโรงงานนะครับ และคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวเลยนะครับ ถ้าใครมองหารุ่นนี้สอบถามเข้ามานะครับ วันนี้รีบมาจัดเลยนะครับ คันนี้เป็นเจ้า Honda City นะครับผมเป็นตัว หนึ่งจุดศูนย์ อาร์ เอส ท็อปสุดแล้วนะครับ เป็นตัวเทอร์โบปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์แท้เพียงแค่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเองครับ รถบ้านมือเดียวเกียร์ออโต้เครื่องเบนซินนะครับ สีเทาดำเดิมจากโรงงานนะครับ ราคาเนี่ยออกใหม่ป้ายแดงคันนี้ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทครับ เป็นมือสองวันนี้เชื่อไหมว่าราคาหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เราขายเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ ซื้อสดไม่ต้องเสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับ ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ หกพัน บาทเองนะครับ ถ้าใครชอบสนใจรีบมาจัดนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้โฉมนี้มีเข้ามาไม่บ่อยครับ ด้านหน้านะครับมาพร้อมกับไฟหน้า Full แอล อี ดี นะครับ พร้อม Daytime Running Light นะครับ กระจังหน้านะครับผมเป็นสีดำเงานะครับ มาพร้อมกับโลโก้ อาร์ เอส นะครับ ด้านล่างสุดเนี่ยมีไฟตัดหมอกให้ สอง จุดนะครับ ผมเดิมๆจากโรงงานเลยครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับ ผมเป็นล้อแม็ก two-tone นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบห้า ของโยโกฮาม่านะครับ สเปคยางเนี่ย หนึ่งแปดห้าทับห้าห้า อาร์ หนึ่งหก และคันนี้นะครับมาพร้อมกับดิสเบรกคู่หน้าด้วยครับ ด้านท้ายนะครับมาพร้อมกับไฟเบรก แอล อี ดี นะครับผมโคมเดิมๆนะครับ ดีไซน์ค่อนข้างสวยนะครับและคันนี้มาพร้อมกับฟังก์ชันกล้องมองด้านหลังครับ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ ด้านบนเนี่ยมาพร้อมกับชุดแต่งสปอยเลอร์นะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับ ด้านล่างสุดนะครับมีเซ็นเซอร์หลังให้ สอง จุดนะครับ พร้อมชุดแต่ง Kevlar ด้านล่างครับ พามาชมช่องเก็บของด้านหลังครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะครับค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากนะครับ สามารถวางของได้เยอะนะครับ ถาดท้ายมีมาให้เรียบร้อยนะครับ และต่อมานะครับผมลองดูอ่างด้านท้ายนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ครบถ้วนนะครับ รอยซีลกาว รอยเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับ รถสวยไม่เคยติดแก๊สไม่มีการเฉี่ยวชนมานะครับ และต่อมานะครับผมดูเลยครับโครงสร้างด้านบนนะครับน็อตยึดฝาโปรงเนี่ยไม่เคยถอดเลยนะครับ ซ้ายขวาเหมือนกันเป๊ะนะครับ รอยซีลกาว รอยเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ และต่อมาดูเลยครับ รอยสลังด้านซ้ายนะครับ เห็นไหมเหล็กพับเม็ดอาร์คอยู่ครบหมด คันนี้รับประกันอีกครั้งว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันไมล์แท้ครับ พามาชมห้องโดยสารภายในครับเพื่อนๆ คันนี้นะครับสภาพสวยมากใหม่มากนะครับ ออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วนะครับ ลองส่องกันเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับเพียงแค่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลรับประกันไมล์แท้นะครับพวงมาลัย power multi function นะครับ มาพร้อมกับ airbag หนึ่งใบสภาพใหม่มากครับ และมาที่คอนโซลตรงกลางครับ เป็นหน้าจอสัมผัสทัชสกรีนนะครับ ตัวนี้นะครับมีฟังก์ชันครบเลยนะครับ กล้องมองหลังเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธครบเลยนะครับ แอร์คันนี้นะครับมาพร้อมกับแอร์ออโต้หน้าจอดิจิตอลนะครับ ดีไซน์สวยใช้งานง่ายนะครับ ส่วนเกียร์คันนี้นะครับผมได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้นะครับผมมาพร้อมกับเบรกมือธรรมดามีโหมด Econ ให้ด้วยนะครับ ส่วนตัวเบาะคันนี้นะครับได้เบาะ two-tone ครับเป็นเบาะหนังตัดกับเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับภายในเนี่ยเป็นสีดำเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสภาพสวยพร้อมใช้งานครับเบาะนั่งด้านหลังคันนี้นะครับสภาพภายในก็ค่อนข้างสวยนะครับตัวนี้นะครับเป็นเบาะผ้าตัดกับเบาะหนังนะครับที่สำคัญนะครับผมเป็นตัวเบาะนั่งสองแถวตอนนะครับถ้าใครมองหารถปีใหม่ไมล์น้อยสภาพสวยคันนี้ใช่เลยครับโครงสร้างคันนี้นะครับก็เดิมจากโรงงานนะครับรอยเม็ดอาร์คชัดเจนไม่มีการซ่อมแซมมานะครับลองดูด้านหลังกันต่อนะครับประตูทั้งสองบานนะครับเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับรอยเม็ดอาร์ครูกลมแบนเรียบนะครับผมคันนี้โครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยครับโครงสร้างด้านขวานะครับรอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับรถไม่มีการชนมานะครับผมลองส่องด้านหลังกันต่อครับเพื่อนๆประตูทั้งสี่บานนะครับโครงสร้างเดิมหมดนะครับรอยเม็ดอาร์คอยู่ครบซีลกาวอยู่ครบนะครับซื้อคันนี้ไปนะครับผมคุ้มเลยครับภายในคันนี้นะครับสภาพสวยมากใหม่มากนะครับผมออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วนะครับพวงมาลัย power multi function หน้าจอทัชสกรีน Air Auto นะครับราคาเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเองครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินนะครับผม Earth Dream Technology นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับอัตราเร่งดีประหยัดมากนะครับและต่อมานะครับน็อตยึดฝาโปรงนะครับไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับซอกด้านในเห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์คหัวน็อตเดิมหมดนะครับไหลมาที่นะครับแก้มด้านขวานะครับหัวน็อตรอยพลาสติกคานหน้านะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับพลาสติกไม่เคยแกะเลยนะครับไปจบที่ซุ้มหัวโช้คด้านซ้ายเห็นไหมครับรอยซีลกาวรอยเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับฝาโปรงคันนี้ก็เดิมจากโรงงานนะครับรอยซีลกาวสติ๊กเกอร์มอกสติ๊กเกอร์บาร์โค้ดนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทราคานี้คุ้มมากครับสรุปเลยนะครับผมกับเจ้า Honda City คันนี้นะครับรถปี สองพันยี่สิบ ครับเป็นรุ่น หนึ่งจุดศูนย์ RS Turbo เลขไมล์แท้ เก้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลรถบ้านมือเดียวครับเกียร์ออโต้เครื่องเบนซินสีเทาดำเดิมจากโรงงานนะครับย้ำอีกครั้งว่าคันนี้เป็นทรงสี่ประตูนะครับราคาออกใหม่ป้ายแดงคันนี้ เจ็ดแสนสี่หมื่น ครับเป็นมือสองวันนี้ผมขายเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับซื้อสดไม่ต้องเสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ หกพัน บาทครับและคันนี้สามารถผ่อนได้นานแปดสี่งวดเลยนะครับถ้าใครชอบรีบมาจัดนะครับเพราะว่าคันนี้นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวครับเล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่างเลยครับและเรานะครับรับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันไมล์แท้ครับคันนี้รับประกันเพิ่มเติมให้ครับเครื่องเกียร์นานสูงสุดหนึ่งปีหรือว่า หนึ่งหมื่น กิโลนะครับถ้าใครชอบสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยครับ